ขึ้นแผงแล้วบ่ได้ เอ้ยขึ้นแผงแล้วเจ้าวัติฮอดอ่าสี่โมงอยู่ นี่เด้อ
เอาแผงมาขึ้นนะคะเอาแผงคือตำแหน่งสายไฟชำรุดนะคะทุกคน
ถูกแล้วไปน้ำเดียว
ยกแผงขึ้นไว้ข้างหนึ่งคือแผงโซล่า
วางเลยผู้พันวางเสร็จเลย วางเสร็จเลยรูดไปเลย โอ้
เตรียมโต๊ะนั่นนะ
สายเข้า
เสร็จแล้ว เป๊ะ
โอ้สาย
เริ่ม เริ่มสายแบบนี้
เชื่อมึงเนาะ ไม่อยู่ทางอื่นเขาย่านคนหลักไปด้วย
เนาะ
อยู่ทางอื่นเขาย่านคนหลักไปได้
เอาอันนี้ก็เสี่ยงดวงเอาแล้วนี่ก็ได้
อันนี้ จะให้เจ้า
บ้านเฮามีปัญหา
จะให้เจ้าล็อกไว้
แม่นบ่
บ้านเฮามีปัญหา
แน่นเซ็ต
เออบ้านเฮามันไทยบอกคุณว่า มันยังมันเกิดขึ้นนี่ละอยู่
เออ
โอ้ถามแล้ว
แต่อันนั้นได้ผู้พันเลย
เฮ้
ส่วนมากเขาบ่ค่อยเหี้ยได้บ้าน
บ่
ตัวได้ใส่ลบใส่บวก บวกใส่มัน โอ้นี่นี่
อือหือ ตาไปเห็นเลยนี่
เห็น
โอ้ ลบอยู่ทางตะวันออก อยู่ทางที่ลบ
อืมบวกบวกเป็นนี้บวกเป็นหางมันนี่
เพชรยังสายตาดีอยู่นะ
รูปเอาได้
บ่
เออคอยบ่เห็นเลยได้คอยนะ นานๆที่บ่ทักเรื่องนี้
ตายเองขาด
เดี๋ยว บวก บวก
ใส่หันเบิด